สวัสดีค่ะแม่แอน
เจ๊
<laughs> ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ทุ่งดอกไม้
อยู่ที่ไหนคะ ชิบะซากุระค่ะเป็นเทศกาลนี้เนี่ยมีทุกปีนะคะมีปีละครั้งนะคะ
ใช่ จริงๆเขาชื่อ Fuji ใช่ละ
มันคืออะไรคะหม่า
เป็นดอกไม้ดอก Pink Moss สีชมพูเป็นฉากหน้านะคะ และฉากหลังเนี่ยเป็นภูเขาไฟฟูจิค่ะ
อ๋อตื่นเต้นค่ะเดี๋ยวรอบัตรแป๊บนึงนะคะ
รอตั๋วแป๊บหนึ่งนะคะเราได้ตั๋วมาแล้วนะคะมีของผู้ใหญ่กับเด็กค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าใครอยากมาดูเทศกาลนี้นะเขาจะมีช่วงเดือนเมษาพฤษภาค่ะ
นะคะ อ๋อได้ตั๋วแล้วค่ะ โอเค อ๋อค่ะ
ก็ต้องมาให้ถูกจังหวะ
ไม่งั้นไม่มีดอกไม้ค่ะ
ใช่แล้วก็จะแบบโกรธนะคะ
โอเค ไปเลยค่ะอ้าว วันนี้อากาศเป็นไงคะหม่า
วันนี้อากาศแจ่มใสค่ะแดดเปรี้ยงมากเลย
แดดเปรี้ยงจริงค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างใน
หุย โหเห็นลิบๆแล้วค่ะ
เยอะมาก
สีชมพูเลยค่ะ
เราจะถ่ายยังไงให้ไม่ติดคน
นั่นสิ ต้องไปทางไหนครับหม่าซ้ายหรือขวาคะ
เดินไปตามตรงไปค่ะอุ้ยมีหลายสีด้วย
ฮะ โอ้มีสีขาวแซมด้วยนะคะตอนนี้เราเห็นละเดี๋ยวมาดูแผนที่ก่อนนิดนึงไหมคะ
เจอกันที่รถนะคะ
นี่ค่ะโอ้มันมีเป็นทะเลสาบเล็กๆเนาะ
ใช
เดินทางไหนเดินเลย
่
เดินทางไหนดีเนาะเดินทางไหนก็มีเหมือนกันมันเป็นไงคะเกสฮะ
โอ้ยสุดลูกหูลูกตา
เนี่ยดูสิเนาะ
เฮ้ยมาหันไปดูสิ
โอ้นี่ให้ดูค่ะโอ้มี Fuji แล้วป้าว่าต้องเดินไปแถวแถวนู้นก่อนแล้วถ่ายกลับมาน่าจะสวยสุดอ่ะไปค่ะถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ โอ้โหแบบ Fuji ได้เห็นชัดเจน เกสขอเซลฟี่เหรอฮะเจสเซลฟี่เหรอ
นี่ค่ะวิวแบบว่างามงดงามแงะสุดลูกหูลูกตาเลยนะเนี่ย คือแบบว่า
เอ้ยมาอย่าเหยียบกระโปร
ชอบจังเลย
ง
อะไรนะ
เหยียบกระโปรง
เหยียบกระโปรงหนูหมวย สวยไหมคะลูก มาม่าชอบมากเลยน้องเกรซถ่ายรูปแบบว่ารัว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 
นี่
ไหนโอ้โห เดี๋ยวเราพาไปดู Fuji ลูกเล็กนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะลิบๆเนี่ยโอ้ยสวยไหมลูก คนมุงเต็มเลย นี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงไอ้นี่ไหม นี่ค่ะ Fuji โอ้คนเยอะ นี่เลยค่ะ Fuji นี่ค่ะลูกเล็กเขาจำลองแบบว่าทำเป็นเนินทุ่งหญ้านะคะมีแบบว่า Pink Moss สีขาวอยู่ยอดเหมือนภูเขาไฟ Fuji เลย
เข้าไปอยู่บนยอดจังเลยอ่ะ
อะไรนะ
อยากขึ้นไปอยู่บนนั้นจังเลย
มันขึ้นไม่ได้หรอกปะเดินไปกันต่อ
ไปกินไอติม
โอ้ยมัวแต่จะร้องกินไอติมอยู่นะฮะ
กินไอติม
เดินเดินค่ะ เดิน
ไปซื้อไอติมอ่ะ ซื้อไอติม
เดี๋ยวเรากำลังจะพามาดูนี่นะคะ Fuji
ว้า
Fuji
ว
นี่เลย สวยไหมคะเกด อันนี้เป็นภูเขาไฟ Fuji จำลองนะคะ จากยอด จากต้น Pink Moss นะคะ
หนูอยากกินไอติม
อยากกินไอติมจุง ตอนนี้เราขึ้นไปอยู่บนสะพานไม้แล้วนะคะ
อ๋อมันก็สวยนี่นะ อ๋อนี่สวยนะ
มุมมันเป็นไงเนี่ย เห็นแต่หัวคน
มุมมันจะเป็นภูเขา Fuji แล้วก็มีภูเขา Fuji ลูกเล็กแล้วทุ่งดอกไม้สวยเหมือนกันเดี๋ยวรอคนเข้าไปก่อนเนาะ สวยมากค่ะ
เราได้ขึ้นมาอยู่บนจุด
ตรงนี้ละค่ะสวยมากค่ะ
นี้แล้วนะคะ สวยมากคือเราจะเห็นแบบว่าทุ่งดอกไม้ที่แบบ ใหญ่ขึ้นสลับสี
งามแท้ๆ สุดยอดเลย
มีหลายสีเห็นชัดเจนเลย เห็นภูเขาไฟ Fuji 2ลูกนะคะ ซ้อนกันอยู่มีลูกเล็กกับลูกใหญ่
มีรูปจำลองอันหนึ่ง เจ๊ลองดูสิคะ
สวยงามมากเลย
อ่ะ มาถ่ายภาพ เป็นไงคะ
สวยมาก
สวยเนาะปีหนึ่งมีครั้งเดียวเองอ่ะ
ใช่ค่ะ อยากมาอีกเลย
โอเคใครอยากมาก็มากันได้เนาะที่
ใช่ ช่วงเดือนเมษาพฤษภานะคะ
ญี่ปุ่นเนาะ โอเควันนี้ไปก่อนค่ะเดี๋ยวไปเที่ยวต่อนะรอติดตามคลิปหน้า
บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย